แก้วมาแก้วมาเลยแก้วมา ชนแก้วชน เฮไหมเฮไหม แก้วใหม่หนึ่งสองสามเฮด้วยกัน กดไลค์และเฮนะฮะนับสัญญาณ1 2 3นะ1 2 3เฮ
พี่แป๊ะติดไว้เพลงหนึ่งมือกันก่อนเลยครับพี่
ก็บรรยากาศในช่วงนี้นะคะก็เป็น
ครับ
เดี๋ยวไม่มีเพลงเล่น เมื่อกี้ เปลี่ยนบรรยากาศสบายๆครับ
เรามา
ที่นี่เป็นเพลงแรก
เปลี่ยนบรรยากาศฟังเพลงค่ะ จากแดนเซอร์
เทียนเก็บดอกไม้รวมต้น ครั้ง ที่เราสอง จึงต้อง น้องจ๋าคน ก่อนที่จะจากไป อย่าได้ จะมาบิณฑบาต ที่จากน้องไป น้องอุทิศตนโกนหัว อโหสิกรรม ที่บวชเป็นพระ เป็นครั้งแรกที่ร้องอาจจะดีกว่าชายครับ
พยายามลุ้นให้น้องอีกเพลงหนึ่งนะคะบอกว่าขอพักก่อน
ท่านผู้มีเกียรติเห็นหน้าผมแต่เป็นหน้าที่ตามลำดับต่อไป ผมก็ใคร่ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการ ท่านผู้อาวุโส
ขออนุญาตที่ไม่สามารถเอ่ยนามได้ครบถ้วนนะครับ ด้วยความรักความผูกพันนะครับ ครบปีจะดีที่ได้มีส่วนสนับสนุน ในการครบถ้วนทุกประการ ที่มีบทบาทสำคัญในการ ของอุดรธานีที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นสถานีทีวีไป สิ่งต่างๆในโอกาสต่อไปอีก ยาวนานผมเองนั้นอยากจะเรียนว่าครับหลายท่านที่อยู่ในที่นี้จะคุ้นเคยชาติชลบุรีแต่สัญชาติอุดรธานีครับ ตลอดระยะเวลาและผมก็พิสูจน์ให้น้อง คนที่อยู่รอบชายคาเป็นบทบาทที่มีความสำคัญในยุคเปลี่ยนแปลง โลกที่กำลัง และผมเชื่อว่าในปัจจุบันนี้โลกของเราสามารถพบปะกันได้ทุกวัน ยุ หลายเป็นเพื่อนกับผมทางสถานีโทรทัศน์ อันนี้เองครับทำให้ผมมีความรู้สึกว่า สิ่งที่เราได้ก่อสร้างกันขึ้นมาในรูปสังคม ที่ได้ทำหน้าที่นี้
ใหญ่ดีคะ <laughs> ตามใจคนจัด
ครับ เอาเล็กไปหาใหญ่หม้อหุงข้าว 5 ใบ
งั้นเป็นหม้อหุงข้าว 5รางวัลก่อนนะคะ
ครับผม
ค่ะ
หม้อหุงข้าว5ใบครับ
เป็นหางบัตรนะคะเป็นบัตรเชิญที่ ท่านมาถึงแล้วก็หม้อหุงข้าว5รางวัลนะคะ ท่านแรก จริงๆคณะนี้เขามีโชคมากเลยนะคะเวทีล่าสุดของการท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็เก็บ ของรางวัลกลับบ้านไป
ครับ
สปริงนิว โอ้อยากให้ขึ้นมาอ่านชื่อเองมากเลยเนี่ย คุณละวงนะคะ
ครับ
แหมนะ
เพราะคนนี้ต้องได้หม้อหุงข้าวครับถึงจะถูก
รู้สึกรังนกจะตกของเขา
เพราะไปที่ร้านจะลำบากที่ร้าน
ยินดีด้วยนะคะ
ครับผมปรบมือครับดี สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดครับ พี่น้องสื่อมวลชนนะครับ
อย่างดีมากให้กับจังหวัดอุดรธานีมาโดยตลอด
เอาหม้อหุงข้าวไปไว้หุงข้าวให้พี่น้องสื่อมวลชน
ยินดีด้วยค่ะ
มี 66แล้วก็จะมีถอยหลังมานิดนึงนะครับ65ครับ
สมาคมวิทยุท้องถิ่นอุดรธานียินดีด้วยค่ะร่วมกิจกรรมกับทางจังหวัดมาโดยตลอดนะคะ65
ครับคนต่อไปเนี่ย
ยินดีด้วยค่ะ
จริงๆแล้วหมายมั่นปั้นมือว่าจะเอาตู้เย็นเครื่องใหญ่กลับไปบ้านให้ได้
ยินดีด้วยค่ะพี่ดา ดีใจดีใจรางวัลต่อไปจะเป็น รางวัลต่อไปจะเป็นกระติกน้ำร้อนนะคะ
กระติกน้ำร้อน2ใบใช่ไหมครับกระติกน้ำร้อน2รางวัลนะ
2 รางวัลค่ะ รอนะคะผู้ช่วยของเราบนเวทีสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ2รางวัลกระติกน้ำร้อน18นะคะ58
คุณอะไรครับ
จาก NT ปีจารัตน์
ครับ รู้แล้วเดี๋ยวท่านผู้ว่าจะไปทานกาแฟด้วยเพราะต้องมีกระติกน้ำร้อนครับ
กระติกน้ำร้อนนะคะเดี๋ยวคุณพ่อรอรางวัลใหญ่ กระติกน้ำร้อนไปแล้วเราไปหาความเย็นกันบ้างนะคะวันนี้เตรียมพัดลมมา1รางวัลเย็นด้วยนะคะมากับความเย็น
56ครับ
56นะเป็น
คุณ ผู้คุมกฎผู้คุมกฎ
90 99.0
พัดลมครับ
โอ้โหได้หม้อหุงข้าวไปแล้วมีพัดลมตามไปด้วยนะคะเนี่ย
ที่บ้านน้ำร้อน
ยินดีด้วยนะคะ
เสียงยังจานอ้วน
ทีวีจอแบนนะคะ ท่านผู้ว่าวันนี้มอบโชค10รางวัลนะคะทีนี้เลข3ตัวนะคะ โอ้โหมาทีหลังด้วยนะเนี่ย
ตืดตืดตืด
จากสถานียอดนิยมของท้องถิ่น โฮมเคเบิลทีวีค่ะ
ตืดตืด
เอ๊ะเอาไปดูทีวีเหรอคะไม่เบื่อเหรอคะ <laughs> ณัฐวรนะคะพี่ไก่ หมายเลข114ค่ะ นี้เราก็เห็นบ่อยๆนะคะออกทำข่าว
เครื่องนี้ท่านผู้ว่าจะตามไปดูนะครับ
โอ้โห
ปรบมือด้วยครับ
ซัมซุง ขอเสียงปรบมือให้กับผู้โชคดีนะคะโฮมเคเบิลทีวี1รางวัลมีคนจองหลายมีจองหลายท่านนะคะท่านผู้ว่าจับมาแล้วนะคะพี่ไก่คะ
จองหลายท่านนะครับเครื่องนี้จองหลายท่าน ยกมือให้กำลังใจตัวเองด้วยครับ
เอาละค่ะใครนะ
เลข 2ตัว
โอ้
จากสถานีวิทยุ 97.25 สบายดี
โอ้โห
คุณบรรลุศรีโสดาพลครับ
แต่รายการ ที่อยู่กับอุดรธานีมานานเปล่าเสียงห้องนะคะ นักจัดรายการค่ะ สมควรได้รับเป็นอย่างยิ่งนะคะยินดีด้วยนะคะกับพี่บ่าวเสียงห้องผู้ที่ อยู่บนเวทีวัฒนธรรมทุ่งศรีเมืองนะคะแล้วก็จัดรายการทางสถานีวิทยุของเรานะคะวันนี้
คู่ก็เดี๋ยวพักหายใจสักนิดนะครับก็จะมารอบละ10รอบละ10นะครับ
วิทยุเป็นการขอบพระคุณด้วยค่ะที่ท่านได้จัดงานเลี้ยงสื่อมวลชนวันนี้นะคะ
ครับเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดและท่านปลัดจังหวัดครับเราเรียนเชิญครับ
เรียนเชิญค่ะ เป็นของที่ระลึกนะคะสวยงามมากนะคะ ค่ะวันนี้เป็นโอกาสดีที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด1ปีที่ท่านมาว่าราชการที่อุดรธานีนะคะได้ทำงานแล้วเราก็ ค่ะมอบท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วนะคะคิวของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านณรงค์พลละเอียดนะคะอีกหนึ่งชิ้นค่ะขอบพระคุณที่ท่านให้กำลังใจให้ความอบอุ่นใจแล้วก็มีข่าวคราวท่านก็กรุณาแจ้งให้สื่อมวลชนได้รับทราบนะคะในโอกาสนี้ก็ขอบคุณด้วยของที่ระลึกนะคะ
ครับ
ค่ะอีกหนึ่งชิ้นนะคะขอบพระคุณท่านปลัดจังหวัดค่ะ ท่านจิรศักดิ์คำรณฤทธิสอนนะคะ
ขอเรียนเชิญท่าน รองผู้ว่า
ขอแสดงความยินดีกับท่านด้วยนะคะ
นะครับ
คนสวยของ ขอแสดงความยินดีกับท่านปรบมือดังๆค่ะ
ครับกราบขอบคุณ ครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านครับ
ให้เชิญค่ะ
นะครับ
มีทองคำด้วย1 บาทใช่ไหมคะ
1 บาทและ
ไปฟังท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขับร้องบทเพลงค่ะเรียนเชิญค่ะ
มอบให้สื่อมวลชนทุกท่านนะครับขาดเธอขาดใจครับ
รักยายเธอเมินหน้า เหมือนว่า ไม่รักหรือไร บอกแล้วเธอจำได้ไหม รักเธอรักเธอรักเธอ โลกนี้ไม่มีความหมาย ขอยอมตาย จะควานหาเธอ สุดชีวิตคิดว่าคงจะเจอ ขอบอกเธอ ว่ารักนิรันดร์ จากตามเจ็ดคาบสมุทร โลกคงหยุด เพื่อดูฉัน จากตามถึงดวงพระจันทร์ เอาดวงดาวนั้น มากำนันแด่เธอ ยอดรักฉันยังร้องไห้ หัวใจ ปวดร้าวเพราะเธอ ห้ามแล้วก็ยังบ่นเพ้อ ขาดเธอเหมือนดังขาดใจ ตอนครั้งฉันยังร้องไห้ หัวใจ ปวดร้าวเพราะเธอ ห้ามแล้วก็ยังอดเพ้อ ขาดเธอเหมือนดังขาดใจ ขอบคุณมากนะครับ เอาเท่านี้นะครับ จะได้จับรางวัล
อุดรข้าวเยอะค่ะต้องเอาหม้อไปหุงข้าว มาถึงแล้วค่ะ
ออกมาแล้วครับหม้อหุงข้าว5ใบครับ
5 ใบนะคะ รัฐค่ะ
สำหรับคนที่ได้เลขที่164ครับ
แม้ท่านอยากได้
พี่กิติพัฒน์ลุก
ตู้เย็นท่านได้หม้อหุงข้าวนะคะยินดีด้วย
ขาดคนหุงข้าวไหมครับ
เลข87ค่ะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ64ครับ
จากตู้เย็นนะคะวันนี้ตู้เย็นกลายเป็นหม้อหุงข้าวได้อย่างไร ดีใจด้วยนะคะ 3.75 ค่ะหันมายิ้มเลยคุณ
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ
กิติพงศ์ค่ะคุณกิติพงศ์ค่ะ
ทอดสด
อย่าลืมติดตามรับฟัง FM 93.7
และใบที่5นะครับใบที่5
รังนกกระจอกนี่ได้หม้อหุงข้าวหลายใบแล้วนะคะพี่รีค่ะยุทธพงศ์
ขาดคนหุงข้าวไหมครับขาดคนหุงข้าวไหมครับ
ติดตามข่าว9 โมงได้ด้วย
ท้ายของรอบนี้ครับพี่
เอฟ
2 รางวัล ครับไมโครเวฟ2 รางวัลครับเรียนเชิญท่านรองครับ หมายเลข7เหมือนกันครับ ตื่นเต้นจังเลย1 73ครับคุณศิริลักษณ์ อีกเครื่องครับจุ๊บอีกเครื่อง
เขามีหลายช่องนะคะแต่ท่านนี้อยู่ช่อง 8 ค่ะ Home Cable TV ช่อง 8 ค่ะ ขอแสดงความยินดีหนังสือพิมพ์ก็ได้แล้วโทรทัศน์นะคะวิทยุครบถ้วนเลยรางวัลเรากระจัดกระจายไปได้ดีมากค่ะ เมื่อกี้ท่านใช้มือขวาจับตอนนี้ฉัน
สำหรับส่วนราชการหน่วยงานนะครับ ให้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดมอบ
กระติกน้ำร้อนต้มน้ำแล้วนะคะยินดีด้วยค่ะ ว่าสถานีนี้ทำไมเขาโชคดีกันจังมาจากโนนสูงด้วยนะคะ เชิญใช้บริการนะคะฟินทองรีสอร์ท
ครับต้องขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณท่านผู้มีอุปการะคุณ
ผ่านเรื่องราวผ่านเงิน สุขสมหลายคราวบางเวลาก็
ใจ เข้าใจ พูดคุย ความรักเอ่ยงดงามอย่างนี้จนชั่วชีวิตคอยหาความรักไม่เคยพบ
สี่ใบสี่ใบนะคะเดี๋ยวรบฟ้าดินรอมอบโชคอยู่ตรงนี้นะคะ
ครับผม 4 ใบนะครับ
ใบแรก
น้องชาว ไทยเชื้อสายจีนโชคดีมากนะครับเนี่ยหมายเลข80ที่จะ มาถี่เลยครับเลข 8อีกใบครับ
ค่ะ ไหนมึงเมื่อเอากลับบ้าน
จริงๆแล้วเนี่ยรางวัลถูกคนมากเลยนะครับเนี่ย
น่าจะเป็นผู้สื่อข่าวสายเศรษฐกิจนะคะความเคลื่อนไหวหลังค่ายรามประสูรนะคะ ยินดีด้วยหม้อหุงข้าวนะคะใบที่สี่ในช่วง
ยินดีนะครับ
<laughs> บรรณาธิการข่าวท้องถิ่นนะคะพี่เอกนาทีค่ะ
ครับ กระติก
กระติกน้ำร้อน ยินดีด้วยค่ะมาลองลำดวนปากเข็มนะคะ
กระติกน้ำร้อนใบที่
พันค่ะ
และใบที่3
สืบจากประชาพัฒน์ค่ะยินดีด้วยค่ะ
ผู้โชคดีที่เป็นพ่อบ้าน
สถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นค่ะ ซื้อบัตรหมายเลข116
งานเยอะเลยแหละกลับบ้านวันนี้งานเยอะเลย
โอ้โห นะ ปกติงานเยอะอยู่แล้วนี่รีบมากยินดีด้วยนะคะ
และน่าจะเป็นเรื่องที่
ต่อเวลา
ครับผม
เป็นไงล่ะ
หลังจากโดนขู่หลังจากโดนป๋าขู่แล้วมารับรางวัลด้วย
เป็นไงล่ะ โอ้โห
ครับคุณวันพลช้างรักษาครับ
ยินดีด้วยค่ะ
และไมโครคุณพี่รับหม้อหุงข้าวไปแล้ว คุณน้องคงจะต้องเอาไมโครเวฟไปช่วยทำกับข้าวนะครับ
เข้ามากวาดรางวัลกันเหรอคะ ฮะ คุณแม่ก็รับไปแล้ว ยินดีด้วยนะคะ แบบว่าถูกใจยิ้ม มีความสุขกันนะคะ
ครับต้องขอบพระคุณ
คุณอาแป๊ะเนี่ยนะไม่น่าไปเอาเสื้อมาก่อนเลย ไม่น่า ค่ะ
10ครับ
ค่ะเชิญท่านว่าที่รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูได้30
7จุดครับ
นาทีนะคะช่วยลงภาพให้ด้วยนะคะ
3หมายเลข27ครับคุณนิคมสุจารีหนังสือพิมพ์บ้านเชียงโพสต์ครับ
พี่บุ้งค่ะพี่บุ้งหนังสือพิมพ์ประชาคมนะคะคุณธวัชชัยขันธชา
สูงสุดนะครับเป็นเหรียญที่ระลึกของสมเด็จพระสังฆราชสมเด็จพระญาณสังวรสังฆปรินายกครับ หนองบัวลำพูนะครับมอบให้ครับ
เป็นเหรียญที่เป็นสิริมงคลและงดงามมากนะคะเชิญค่ะ
ธรรมรัตน์อภิญญาครับ
ยินดีด้วยค่ะ รีโก้ไทยนะคะ ASTV ผู้จัดการค่ะ เหรียญต่อไป
ชื่ออีสานนะครับ แต่เนื้อเพลงไม่ใช่ จากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน มาเล่นละครบทชีวิตหนัก จากพ่อแม่มา พบพาคนไม่รู้จัก จากคนที่รัก จำลามาหางานทำ อาบเหงื่อต่างน้ำคล้ำอยู่กับงาน ขยันทุกวันด้วยความรู้ต่ำ เหนื่อยยากเท่าใด ใช้แรงแลกเงินเช้าค่ำแต่มันต้องช้ำทำมาหาได้ไม่ พอ หมดแรงอ่อนล้า นี่แหละนะคนจน สู้และดิ้นรนบางครั้งก็โดนผู้คนลวงล้อ ตกงานบ่อยครั้ง เงินซื้อข้าวยังไม่พอ มันท้อมันตรงเพียงใด ช้ำใจ ปวดร้าว กลับแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน ลาแล้วละครบทชีวิตเศร้า ทุ่มเท เท่าไร ได้มาแค่ความว่างเปล่า กลับมาบ้านเรา ยังมีพ่อแม่เฝ้า รอ
FM 106.25 ค่ะ
เขย่าเดี๋ยวคนอยากได้เขาจะไม่ได้
พร้อมนะคะพร้อมรับโชคนะคะ
80 80 80
เนาะ เวทีค่ะเชิญบนเวที ผู้โชคดีในวันนี้เป็นผู้สื่อข่าว เป็นผู้โชคดี ในปีนี้
ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
โอ้พอดีเลยค่ะโชคดีจริงๆแล้วให้สื่อมวลชนเก็บภาพนะคะ จากสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5นะคะ
ขอแสดงความยินดีครับ
คุณเอ